เจ้านี่แหละเจ้านี่แหละเจ้าหนึ่งแปดเจ็ดแปดห้าสามหนึ่งเด้อ
โอ้
โอ้เขาถูกกันเป็นสิบสองล้านน่ะ
ครับตัวตั้งกล้องแทบไม่ทันเลย
โอ้ใจฮ้อนมื้อนี้อยากบอกแล้ว
โอ้
โอ้ยมันเป็นยังไงวันนี้อยากบอกแฮงเหรอครับเสีย
เขาก็บอกแล้วไงวันที่สิบห้าไง
โอ้แต่เช้าเลย
วันที่สิบห้าก็ไว้แล้วไงจะบอกไง
โอ้คือไปได้เด็ดๆมาแล้วใช่ไหม
ไอเด็กเด็กก็ไม่รู้แหละว่าเนี้ยไม่รู้ใครจะเป็นหมูเป็นปลานั่นแหละ
เจ้าที่ว่าสามตัวเข้าตลอดบ่จ้ะ
อาจารย์
ที่ว่าสามที่ที่ว่าเข้าสามงวดแล้วใช่ไหมครับเจ้านี้
เออใช่ใช่มันไอ้ที่ว่าอาจารย์หมอต้องถามว่านะครับโอปอ
อืม
คือนัดปล่อยวันที่สิบห้า
ครับ
เออที่ปล่อยวันที่สิบห้านี่แหละก็เลย ก็เลยรีบปล่อยไงอาจารย์ที่จิตมาเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวมันสีซื้อบ่ได้เนาะ
โอ้
ครับมันจะเคลื่อนมันจะเคลื่อน
มันจะเกิน
มันจะเคลื่อน
มันจะเคลื่อนว่าอะไรมันจะเคลื่อนก็เลยรีบปล่อย
ค่ะ เป็นจังไดงวดนี้ฝันดีบ่ค่ะ เป็นตาเลขเข้าบ่
ฝันดีอยู่ดิเปิดทรัพย์ฝันดีอยู่ครับ
ฝันว่าจังไดจ้า
โอ้ในความฝันอ่ะฝันว่าได้เลขแล้ววันที่หนึ่งอะไรเลขหกตัวครับ
โอ้จื้อได้บ่ล่ะมีตัวใดแน่
เลข หนึ่งหนึ่งเก้า
อ่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหานะครับเลขฝันน่ะ
หนึ่งหนึ่งอ่ะชวนใหม่แน่จ้ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าหาเก้าหาครับ เลขฝันนะครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้าห้าเลขฝัน
ครับ
เอาติดกันเดียวกว่าเพิ่นฝันรางวัลที่หนึ่ง
เอารางวัลที่หนึ่งเอาเอารวมไปเลยก็ได้
เออ
ครับที่หนึ่งครับเหมือนครับ
ค่ะ บาดนี้เลขลับเลยจ้า
เออเลขรับเพิ่นเพิ่นส่งมาสกินกีนนี่ครับเด้อ
จ้า เจ้าที่ว่าแม่นแม่นเข้าประจำน่ะเนาะ
เออ ประจำเลยครับ เออก็ฟังเป็นแนวทางเนาะครับ เนาะ
ค่ะ
ว่าทุกปีแล้ว ผมก็อยากให้ FC ได้ มีโชคมีลาภนำกันเนาะ
ค่ะคันแม่นถูกนี่เฮาเฮาต้องอันร่วมไหว้บวงสรวงนำเพิ่นบ่จ้า
แล้วแต่ปัจจัยนะครับแต่แล้วแต่ค่าหมากค่าผู้ค่าน้ำค่าไฟค่าอหย่างไรครับ ผมก็แล้วแต่
โอ้ เสี่ยบอกเบอร์โทรอีกแน่เพื่อ FC จะโทรทำบุญนำ
ก็ได้เรียกร้อง เนาะ อ๋อศูนย์แปดศูนย์ครับขอโทษนะครับผม
จ้า
เจ็ดสองห้าครับ
ค่ะ
สองเก้าสองสี่
สองเก้าสองสี่
ค่ะ
ครับผม
อื
อ่าเบอร์นี้เนาะคือเก่าเฮาเนาะ
ม
แล้วเพื่อเพิ่นอยากซอยค่าบวงสรวงค่าปากค่าผู้อาจารย์เพิ่นก็แล้วแต่ถึงกับใจนะครับเนาะ
จ้า
อ๋อ
เขา
อยู่อยู่อยู่ไสนี่เลขเอามาแต่ไสมาแต่ไกลบ่ค่ะ
เลยก็มาจากไกลอยู่ครับที่ได้บุญละในถ้ำในทูในหยังบุญละครับ
รับจริงๆเลยเนาะ
ครับรับมองทีว่าคนมาท่องคนมาเที่ยวกันนะครับ
โอ
อื้ ม
น่าจะยากเนี่ยครับ
บ่ก็อยากไปแท้เนาะ
จะยากมากเลยครับป้าบูคู่กันไปสูงสูงแล้วก็เป็นถ้ำลึกลับอยู่ในในในหมดแล้วครับ
อืมเพิ่นก็บ่ค่อยบอกไผนอกจากลูกศิษย์เนาะ
ว่าได้ เออครับ ครับนี่ก็หาเพิ่นไม่แล้วก็สิเว้าได้นะครับอันนี้ก็ได้เว้าเล่นเว้าหยังก็บ่ได้เว้าตีแตกไปหาเพิ่นมาแล้วแต่ญาตินี่หลีครับ
อืม
นั่งอยู่ในถ้ำหมดละ
เพิ่นเป็นฤาษีบ่ค่ะหรือเป็นพระ
เป็นธุดงค์นะครับพระธุดงค์
โอ้พระธุดงค์โอ้พระธุดงค์มาแรงเลยเนาะช่วงนี้สิแม่นเนาะเพิ่นอยู่เทิงภู
อื ม
ครับ
จ้าเอาบัดนี้โตใดค่ะเสี่ย
เอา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 จดเลยครับเด้อ
จ้า
ครับ
นี่ห้าสามหนึ่งครับ
ห้าสามหนึ่ง
ครับหนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
ครับผมแล้วก็หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์
ครับ
โอ้
อาจารย์ไหนมามีแค่นี้แหละครับ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์ตรงกับลูกชายเบิกทรัพย์ฝันเลย ออกยากอยู่เลยเนาะหนึ่งศูนย์ก็ได้
ครับผม มันออกมายากนะครับครับมันออกคนแต่เสียคนศูนย์เลย
เนาะกับว่าแน่เด้
บ่แน่บ่แน่มันเป็นไปได้ครับคุณทางอาจารย์ก็ให้มาแล้วครับเนาะ
อืม บัดนี้เสียมักตัวใดทุ่มตัวใด
ไปครับ
ทุ่มตัวใดเสียบัดนี้มันตัวเน้นเพิ่นน่ะ
ตัวนี้จะชื่อสามตัวนะครับสามเหรียญเหงานี่ฮะทั้งสามทั้งตัวเจ็ดครับตัดก็คือสามตัวตรงเลยครับ
อืม
ตัวตัวใดก็หา
เดี๋ยว
หาสาม
โอ้มีหนึ่งสาม
ครับ
นี่หาโอ้หาสามหนึ่งแปดเจ็ด
ครับ
อืมเน้นทั้งคู่เลย
ครับ
แต่ว่าเลขฝันน่ะหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้าห้าเลขฝันฝันว่าถือรางวัล
ครับไป ครับเลขฝันของอะไรครับ ของของของไอเสียนี่นะครับเลขฝันเนอะครับมีตัวนั้นอันนี้เลขอาจารย์ที่ให้นี่หาสามหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ นี่มันสุดท้าย
เจ็ดครับหนึ่งศูนย์ครับเลขอาจารย์นะครับ
ค่ะ
อืม
อ
เด็กปืวดผมออกไปแล้วที่ว่าปล่อยคนนี้กับพี่หนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้าห้าหกศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าสองสามแปดประมาณที่นึงเนาะครับเนาะที่เสียไปนะที่น้องบัว
ม จ้า ค่ะ
คลิปคลิป
ลำพูครับ
อ๋อที่ที่ว่าอยู่ในคลิปเก่าเนาะเสียเนาะ
คลิปเก่าคลิปเก่าอืมแต่ว่าอันนี้เป็นอาจารย์ที่เข้าสามงวด
ครับเอานะครับ เออ นี่ อันนี้เป็นเรื่องอาจารย์ที่เข้าสามงวด อันนี้เลยอาจารย์ก็บอกต่อเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
เนี่ยครับ อืม
โอ้ถ้าไอ
แต่ผมไม่ได้ไป
อาจารย์ที่อยู่หนองบัวลำพูก็อีกคลิปหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะเสียเนาะ
ยังมีก็โทรมา
อืม
ใช่ใช่
รอบที่
อืม
อันนี้
แล้วของน้องบัว
อาจารย์นี่ที่ว่าเด็ดๆนั่นเด้อที่ให้มาสามตัวนึงเด้ออาจารย์ที่ว่าให้ให้เด็ดๆมาสามงวดเนี่ยหนึ่งงวดที่สี่เป็น
จ้าอยากอยากได้นี่ล่ะ
หนึ่งแปดเจ็ดกับหนึ่งศูนย์เด้อ
โอ
หนึ่งแปดเจ็ดกับหนึ่งศูนย์
ครับเอาเดี๋ยววงกลมไปให้ก่อน
ค่ะ
จดไปครับนี่แหละที่ที่ที่ให้มาสามงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้ว
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทาง
ไอก็คือว่าอันนี้เป็นเลขของพระอาจารย์ที่ว่าสามงวดซ้อนใช่ไหมพี่นี่
ใช่ใช่พระอาจารย์ที่สามงวดตอนนั่นแหละที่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 บอก FC ไปว่าจะปล่อยวันที่สิบห้านะเนาะตอนเช้าตอนนี้พี่พี่ก็ปล่อยแล้วทีนี้เป็นที่สิบห้า
โอ้ ส่วนไอคลิปก่อนๆนี่ไปไปเอาที่หนองบัวลำพูนี่เป็นเลขลับเหรอพี่
เออ เออแล้วตอนนั้นเลขครับเลขครับพี่นั่นแหละเลขครับ
ครับ
ที่ปล่อยแหละเลขครับ แต่วันนี้คือพระอาจารย์
อ๋อของพระอาจารย์ที่เป็นพระธุดงค์ที่อยู่ในถ้ำใช่ไหม
ใช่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 ที่ตัวนี้แหละห้าสามหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดกันศูนย์นี่แหละพระอาจารย์ยังไม่มาว่าที่สี่แล้วเนี่ย
โอ้ ครับผม FC จะได้เข้าใจเนาะเพราะว่ามันเป็นสองช็อตเนาะพี่เนาะ
หน้าองค์กรตรงแยกนะ
ครับ เพราะว่ามันมีทั้งเลขลับที่อยู่หนองบัวลำพู แล้วก็วันนี้เป็นเลขที่นั่งเอาในถ้ำของพระธุดงค์นะครับ
ใช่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 
พี่ อ่าเสียผมขออนุญาตถามเนาะว่า เพื่อเพื่อความมั่นใจให้ FC เนาะเจ้าไหนเข้าบ่อยกว่ากันครับ เสียครับ
อะไรนะครับ อะไรขึ้นไม่ค่อยดี
เจ้าไอเลขเจ้าไหนเข้าบ่อยกว่ากันครับผมเผื่อ FC จะได้ตามถูกอะครับ
เจ้าไหนเข้าบ่อยกว่ากันที่ไหนเข้าทั้งสองเจ้าเลยแล้วแต่นะ
เข้าเข้าทั้งสองเจ้าเลยใช่ไหมครับ
เข้าทั้งสองเจ้าเลยเด็ดๆเลยแหละ
โอ้ครับผมวันนี้
แล้วแต่ แล้วแต่ดวงนะแล้วแต่ดวงโอปอแล้วแต่ดวงหมดครับ แล้วแต่ดวงนะครับ
แล้วแต่ดวงเนาะวันนี้ไม่ค่อยมีคลื่นเนาะเสียเนาะ
ครับ ผมไม่ค่อยไม่เชื่อเพราะว่าผมอยู่ตีภูอยู่
โอ้อยู่ติดภูอยู่
อยู่ตีภูอยู่
โอ้ <laughs> เอาต้องขออภัย FC นะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีวันนี้เป็นคลิปของพระธุดงค์เนาะพระธุดงค์ส่งมาให้ด่วนเนาะ
ครับครับครับส่งมาให้ด่วนเลยด่วนแล้ว
ครับ เอาใครอยากได้แนวทางแบบชัดๆก็ทักหาเสี่ยนะครับ วันนี้คลื่นไม่ค่อยดีนะครับ เอาขอบคุณเสี่ยนะครับ ผมขอบคุณเสี่ยใหญ่นะครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยใหญ่นะครับ FC ครับผมคือเป็นเลขเอ่อมาจากพระธุดงค์ในถ้ำนะครับเนาะครับเดี๋ยวให้ FC ดูตัวเลขเนาะจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ชอบไหมนะฮะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเอาเดี๋ยวให้ FC ดูนะครับอ่าชัดไหมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ FC วางที่โต๊ะดีกว่า นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นความฝันของเสี่ยนะครับที่หนึ่งหนึ่งเก้า ห้าเก้าห้านี่เสียฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะส่วนพระธุดงค์ส่งมาให้ก็มีห้าสามหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับมีแค่นี้นะครับผมครับส่วนเลขลับหนองบัวลำพูในคลิปที่แล้วนะครับ สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยนะครับ ผมที่ไปหาแนวทางในถ้ำเลยนะครับ โทรมาจากในถ้ำเลยนะครับผมครับยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ